เลยภาพนี้ ผ่านตาเด็กๆมาบ้างแล้วดูนิดหนึ่ง เรียนต้องจำให้ได้นะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุง สุโขทัยสำคัญยังไง สำคัญยังไงเอ่ย นักเรียนคะเมื่อกี้เราพูดถึงสงครามยุทธหัตถี ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงประเทศไทยเนี่ยมี3ครั้งเท่านั้นสงครามยุทธหัตถีบนหลังช้างนะครั้งสุดท้ายก็คือสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชาก่อนหน้านี้ก็คือ พ่อขุนรามคำแหงในสมัยที่ยังเป็นพระโอรสอยู่ ถูกไหมคะได้ทำสงครามยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดก็แพ้พ่ายไป จากเจ้ารามก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็น รามคำแหงหรือรามกำแหงเพราะมีความสามารถในการรบ นะคะเพราะฉะนั้นพอเมื่อพระองค์ท่านได้เป็นกษัตริย์ บ้านเมืองก็มีความ กึกก้องเกรียงไกรแล้วก็ อาณาเขตแผ่ขยาย นะคะ ภาพนี้อีกภาพหนึ่ง เป็นอนุสาวรีย์อะไรเอ่ย อนุสาวรีย์อะไร จำไม่ได้อีกแล้วเคยให้ดูหรือเปล่า อนุสาวรีย์ สามกษัตริย์อยู่ที่เมือง เชียงใหม่ แล้วสุโขทัยมันเกี่ยวอะไรกับเชียงใหม่ เป็นมิตรประเทศกันสิ่งที่สำคัญในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงคือนโยบายเกี่ยวกับอาณาจักรที่อยู่รอบๆใช้ความสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันเป็นหลัก ใช่ไหมคะเพราะนั้นพระองค์ก็มีเพื่อนร่วมราชสำนักพระอาจารย์เดียวกันก็คือพระยางำเมือง แล้วก็พระยามังรายในคราวนี้ก็ไปช่วยในเรื่องของการสร้างเมืองเชียงใหม่ ก็ไปชี้สถานที่กันเราจะสร้างเมืองเชียงใหม่ อ้าว ผ่านหรือยัง ผ่านหรือยัง ผ่านแล้วตกลงเมื่อวานนี้วันที่17มกราคมเป็นวันอะไรเอ่ย วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ดูในข่าวไหมคะ ทำไมถึงใช้วันที่17มกราคมฝั่งนี้ต้องตอบคุณครูได้แน่เลยเสียงดังๆแถวนี้ 1 2 3 4 5คนที่5กับคนที่3ตอบได้ไหม เอาคนที่3เดี๋ยวคุณครูให้เพื่อนส่งไมค์ให้ภาคราชภูมิส่งไมค์ให้เพื่อนผู้หญิงคนที่3เมื่อกี้เห็นปรึกษากันอยู่ว่า ทำไมถึงใช้วันที่17มกราคมเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช บอกเพื่อนนิดหนึ่งทำไมคะ ทำไมเอ่ย ยังไม่ชัดเจนอ่ะไปเพื่อนที่อยู่ข้างๆฝั่งนู้น นะนามสกุลทองเพชร ข้างหน้าด้วยเดี๋ยวสองคนจะช่วยกัน4กับ5ทำไมเอ่ยทำไมถึงเป็นวันที่17มกราคม เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไม่ได้ฟังครูให้ดีนะฟังครูให้ดี พระมหากษัตริย์ที่มีวันสำคัญระดับชาติ ที่เป็นมหาราชมีหลายพระองค์ด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือพระนเรศวรมหาราชและอีกพระองค์หนึ่งก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่พระองค์ได้รับการยกย่องเนื่องจากมีพระปรีชาสามารถหลายด้านและสำคัญมากก็คือการทำให้กรุงสุโขทัยเป็นปึกแผ่นแล้วก็ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาให้เราใช้จนถึงทุกวันนี้ทำให้เรามีอักษรไทยใช้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่พระองค์ท่านได้รับสมัญญานามว่ามหาราชทีนี้คุณครูถามว่าทำไมถึงต้องเป็นวันที่17มกราคม เป็นวันอะไรกันแน่เกี่ยวข้องกับ พ่อขุนรามคำแหงเป็นอะไรคะวันนี้เป็นยังไง ใครตอบได้ยกมือ ไม่แน่ใจเอาลองนิดหนึ่งลองนิดหนึ่งว่าเป็นวันอะไรมีคนบอกว่าไม่แน่ใจผิดถูกเดี๋ยวเราบอกกันได้ เอาถือไม้ให้ดีถือไม้ให้ดี
วันที่ประดิษฐ์อักษรไทยค่ะ
อ๋อหนูคิดว่าเป็นวันที่ประดิษฐ์อักษรไทย ใครคิดจะเป็นอย่างอื่นมีไหม อ้าวด้านนู้นด้านนู้นโอ้โหรวดเร็วมากเอาไปเลย
พระชนของ
น่าจะเป็นวันสิ้นพระชนม์ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช คนอื่นว่าไงคะ ข้างๆ
วันเกิดของ พ่อขุนรามคำแหงครับ
เป็นวันเกิดวันประสูติว่างั้นเถอะวันประสูติน่าจะเป็นวันประสูติไปที่ แทนจัน แทนจันก็จะเดาอีกนั่นแหละ ความจริงเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ยน่าจะได้นะน่าจะได้เอาลองบอกนิดนึง
เป็นวันที่พ่อขุนรามคำแหง ทำสงครามยุทธหัตถี
กับ
กับ
ขุนสามชนเจ้าเมืองชอดถูกไหม จะตอบแบบนี้เดาเอาทั้งนั้นเลยเอาคนสุดท้ายให้เดาอีกคนหนึ่ง โอ้ อ้าวเชิญ
เป็น องค์ขึ้นครองราชย์ครับ
เพื่อนบอกว่าน่าจะเป็นวันที่พระองค์ขึ้นของราช ถูกไหม ถูกไหม เห็นไหมถ้าเราไม่หาความรู้เนี่ยเราก็จะตอบไม่ได้ เราก็จะเดาว่าเป็นวันประสูติเป็นวันสวรรคตเป็นวันขึ้นของราชเป็นวันประดิษฐ์อักษรไทยไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ถ้าเราดูรายการโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือเราก็จะตอบได้ว่า วันนี้ฟังให้ดีนะ วันนี้คือวันที่17มกราคมที่เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย เมื่อวาน วันที่17ไง17มกราคมที่ถือเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพราะ เป็นวันที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีลำดับพระองค์ที่4คือรัชกาลที่4รัชกาลที่4ในสมัยที่ทรงผนวดอยู่ก็คือทรงเป็นนักบวชเป็นบวชเป็นพระ พระองค์ได้ธุดงค์ไป ในเขตของกรุงสุโขทัยเมืองเก่าๆที่รกร้าง นะคะ เดินธุดงค์ไปก็คือไปแสวงเหมือนไปทำอะไรในป่าใช่ไหม แบบนั้นนะพระธุดงค์อะแบบพระธุดงค์พระองค์ไปพบกับ ใคร กับใคร ไปพบกับพ่อขุนรามเลยใช่ไหม ไม่ใช่เพราะนี่มาถึงกรุงอะไรแล้วที่เจอเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่3ตอนนั้นรัชกาลที่3ของราชสมบัติแต่รัชกาลที่4เนี่ยท่านบวชอยู่ท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆเนื่องจากท่านเป็นพระท่านก็ไปเจอ อะไร ไปเจออะไรใช่หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงแล้วก็เอามาอะไรคะโอ้มาอ่านเรื่องราวมาอ่านที่เขียนเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ ถือเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชวันนี้ของคุณครูก็คือวันที่17มกราคม นะเพราะนั้นอย่าจำสับสนคุณครูมีให้2วันเลย ถูกไหมคะ17คือวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและ18ก็คือวัน อะไรคะ วันกองทัพไทยนะคะเดิมๆเนี่ยเขาเรียกวันยุทธหัตถีหรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ว่าเนื่องจากพระองค์ยิ่งใหญ่มาก ก็เลยถือกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยตามมติคณะรัฐมนตรี ผ่านจบหรือยัง อ้าวยังไม่จบยังไม่จบทีนี้ให้เด็กๆเขียนบ้างลองเขียนดูบ้างอ้าว ไปดูในสไลด์ของคุณครู นะคุณครูจะได้ให้เด็กๆเขียนบ้าง เอาเขียนก่อน